โดยในที่สุดคริสเตียโน่โรนัลโด้นั้นก็สามารถยิงประตูที่ 900 ในอาชีพการค้าแข้งได้สำเร็จ หลังจากที่ยิงประตูชัยช่วยให้ทีมชาติโปรตุเกสเฉือนเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไปได้ 2-1 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก และนั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงได้ครบ 900 ประตูในโลกฟุตบอล ซึ่งอันที่จริงมันก็มีข้อถกเถียงที่ว่าเปเล่นั้นยิงได้ครบ 900 ประตูเป็นคนแรก ตามที่เขาเป็นคนกล่าวอ้างว่ายิงไปถึง 1,283 ประตู แต่ทว่าประตูที่มีการยืนยันและรับรองจากฟีฟ่านั้น เปเล่ยิงไปได้เพียง 757 ประตู ซึ่งนั่นทำให้คริสเตียโน่โรนัลโด้คือเจ้าของสถิติยิงได้ครบ 900 ประตูเป็นคนแรกของโลกฟุตบอลอย่างเป็นทางการ และเชื่อว่าตัวเลขการถล่มประตูของเขานั้น มันจะยังไม่หยุดลงแต่เพียงเท่านี้อย่างแน่นอน โดยตลอดชีวิตการค้าแข้งคริสเตียโน่โรนัลโด้นั้น เขาผ่านการค้าแข้งมาแล้ว 5 สโมสร ไล่ตั้งแต่การเปิดตัวกับสปอร์ติ้งลิสบอน ต่อมาย้ายไปร่วมทัพแมนยู เรอัลมาดริด ยูเวนตุส และในปัจจุบันกับอัลนัสเซอร์ ซึ่งตลอดระยะเวลา 25 ฤดูกาลที่ผ่านมา โรนัลโด้นั้นลงสนามในนามสโมสรไปทั้งสิ้น 1,025 นัด ยิงไปได้มากถึง 769 ประตู พร้อมกับการคว้าแชมป์ไปมากมายถึง 31 รายการ ส่วนในนามทีมชาติโปรตุเกสโรนัลโด้นั้นลงสนามไปถึง 213 นัด ยิงไปได้มากถึง 131 ประตู ซึ่งมันยังเป็นตัวเลขที่ทำให้เขาครองสถิติ เป็นนักเตะที่ยิงประตูในนามทีมชาติมากที่สุดในโลกอีกด้วย ส่วนในเรื่องของถ้วยรางวัลโรนัลโด้พาทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ไป 2 รายการ คือในศึกฟุตบอลยูโร 2016 และคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีก 2018 ถึง 2019 โดยย้อนกลับมาที่ประตูที่ 900 ของโรนัลโด มันเป็นจังหวะที่นูโน่เมนเดสครอสบอลมาจากกาบซ้าย ก่อนที่โรนัลโดนั้นจะเข้าชาร์จจ่อๆช่วยให้โปรตุเกสทิ้งห่างโครเอเชียเป็น 2-0 และจบเกมไปด้วยสกอร์ 2-1 โดยหลังจากเกมในนัดนี้จบลงพร้อมกับ 1 ประตูของโรนัลโด สถิติต่างๆ และคำยินดีมากมาย มันก็ได้ถาโถมเข้ามาหาเขา โดยแน่นอนสถิติแรกที่เราพูดถึงกันมาตลอด ก็คือการที่เขายิงประตูได้ครบ 900 ประตูเป็นคนแรกของโลก ต่อมามันเป็นอีกหนึ่งสุดยอดสถิติ คือหลังจากที่โรนัลโดอายุ 30 ปี เขายิงไปได้มากถึง 437 ประตู ซึ่งมันเป็นตัวเลขการทำประตูที่มากกว่านักเตะระดับตำนาน ไม่ว่าจะเป็นเวนรูนี่ ดีดีเย่ ดร็อกบา และเธียรี่ อองรี โดยหลังจากอายุ 30 โรนัลโดยิงได้มากกว่าที่พวกเขาทำได้ตลอดชีวิตการค้าแข้ง โดยหนึ่งในคำยินดีสุดพิเศษ ก็คือคำยินดีจากสโมสรเรอัลมาดริดที่โรนัลโดนั้นใช้เวลาค้าแข้งอยู่ที่นี่ถึง 9 ฤดูกาลเต็มๆ โดยพวกเขาได้ส่งข้อความยินดีกับโรนัลโดว่า อีกหนึ่งก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ 900 ประตูในอาชีพการค้าแข้งของหนึ่งในสุดยอดตำนานนักเตะและโลกฟุตบอล ยินดีด้วยนะคริสเตียโน่ เรอัลมาดริด และแฟนบอลมาดริดทุกคนภูมิใจในตัวคุณเสมอ โดยหลังจากนั้นมันก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคริสเตียโน่โรนัลโด หลังจากที่เขายิงครบ 900 ประตูได้สำเร็จ โดยโรนัลโดนั้นเริ่มกล่าวว่า การยิงได้ 900 ประตู มันอาจจะเหมือนแค่จุดหมายอีกหนึ่งอย่างสำหรับคนอื่น แต่มีแค่ผมเท่านั้นที่รู้ว่ามันยากแค่ไหนกว่าจะยิงได้ถึง 900 ประตู นี่คือความสำเร็จที่ไม่เหมือนใครในอาชีพของผม เพราะยังไม่มีใครสามารถทำมันได้ และในท้ายที่สุดนี้ผมอยากจะบอกว่า ผมไม่ได้เป็นคนไล่ทำลายสถิติ แต่เมื่อผมทำอะไรบางอย่าง สถิตินั่นแหละที่มักจะตามมาหลอกหลอนผมอยู่เสมอ ซึ่งเชื่อเถอะครับว่าหลังจากนี้คริสเตียโน่โรนัลโด้นั้น จะยังคงเดินหน้ายิงประตูต่อไป และมันจะยังมีอีกหลายสถิติแน่นอนที่ถูกเขาทำลายลง ซึ่งแน่นอนว่าตัวเลข 900 ประตูนั้น มันก็ดูยังไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ และเชื่อเถอะครับว่าโรนัลโด้นั้นก็คงมองว่าตัวเลข 1,000 ประตู มันเป็นอะไรที่สวยงาม และน่าท้าทายมากกว่าอย่างแน่นอน